มากันแล้วนะครับผม ZWCAD V25 รอกันมาสักพักหนึ่งนะครับผมในเพจห้องเรียนออนไลน์ทาง Facebook แล้วก็ Channel Learning Online ในส่วนของ YouTube นะครับ เราจะทำงานสอน ZWCAD นะครับตั้งแต่พื้นฐาน 9 บทเต็มนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับสามารถเข้ามาเรียนฟรีได้ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้ซอฟต์แวร์ทดลองใช้ตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ หรือห้างร้านนะครับ เพื่อนๆนะสมาชิกแฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่อยากจะได้สามารถที่จะฝากเมลนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ไปให้ รวมถึงแบบฝึกหัดที่จะให้ทดลองฝึกเล่นกันก่อนในบทที่ 1 ไปด้วยนะครับผม ดังนั้นอย่าพลาดนะครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองเรียนนะครับซอฟต์แวร์ ZWCAD ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วิดีโอตอนต่างๆ จะอัปโหลดลงในทั้งเพจห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ในส่วนของ Channel Learning Online แล้วก็แบบฝึกหัดต่างๆ เพื่อนๆน้องๆก็สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับผม